I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
ฉันเป็นครูสอนพิเศษค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ สอนตัวต่อตัวด้วย เพื่อฉันจะได้ไม่เหนื่อยมาก ฉันชื่อซาคาอิ นางิสะ
ครูนางิสะคะ
ว่าไงจ๊ะ
หนูใกล้จะไปแข่งแล้วค่ะ
ว้าว จริงเหรอ ก็จะไปแข่งแล้วเหรอเนี่ย ขอให้ชนะนะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะเวลาไปแข่งอ่ะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ หนูอ่ะเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ก็เพราะคุณครูเลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่เพราะครูทั้งหมดหรอกนะ เป็นเพราะตัวเธอเองด้วยแหละ ถ้าเกิดไม่มีความพยายามคงทำไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ
<sighs> ถึงฉันจะเป็นครูสอนพิเศษก็เถอะนะ แต่ก็ยังโสดสนิทเลยล่ะ ตอนนี้ก็กำลังมองหารักอยู่เหมือนกัน
นานิ นางิสะ
อะฮะว่าว่าไงโกดะมีอะไรเหรอ
นักเรียนคนนี้ลงเรียนคลาสกับเธอไว้น่ะ
ผมชื่อยามาดะครับ
โอ้นักเรียนนั่นเหรอเนี่ย ขนาดเป็นนักเรียนยังหล่อขนาดนี้เลย โตขึ้นมาคงมีสาวติดตึมแน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ใกล้ได้เวลาสองแล้วล่ะ เอ๊ะ จริงสิ นี่ประวัติของนักเรียนคนนี้นะ
ไหนไหน อ๋อขอบคุณมากนะโกดะ งั้นยามาดะคุงเชิญไปนั่งข้างหน้ากันก่อนเลยนะจ๊ะ
ครับ
อ๋อสเปคเราเลยฮะ อืม ยามาดะคุงเรียนอยู่ชั้นมปลายแล้วสินะ
ใช่แล้วครับ
เอ๊ะเกรดของเราก็เรียนดีนี่ ทำไมยังมาเรียนพิเศษอีกล่ะ
ผมแค่รู้สึกว่าเรียนในห้องมันยังได้ความรู้ไม่พอน่ะครับ เห็นที่นี่ประกาศสอนพิเศษก็เลยเข้ามาสมัครที่นี่น่ะครับ
งั้นเหรอ งั้นมาเข้าเรื่องเรียนของเราเลยดีกว่านะ
ครับ
เอาล่ะ ยามาดะเนี่ยเรียนเก่งเหมือนกันนะเนี่ยแถมยังทำบททดสอบได้ถูกหมดอีกยามาดะชอบเรียนคณิตศาสตร์เหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมไม่ได้ชอบเรียนหรอก เมื่อก่อนผมเรียนไม่เก่งก็เลยพยายามทำความเข้าใจกับคณิตศาสตร์นะครับ
อืมงั้นเหรอ <laughs> ตอนยิ้มนี่น่ารักจังเลยแฮะ
ครับ
เอ๊ะยามาดะเรียนอยู่ม หก คงจะอายุสิบแปดแล้วใช่ไหม
ผมอายุยี่สิบแล้วนะครับ
อ่ะเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ม หก ล่ะ
ตอนเด็กๆผมเข้าเรียนช้านะครับ ไม่แปลกหรอกนะ
โอ้โห drop เรียนไปสองปีเลยงั้นเหรอเนี่ย
จะว่าไปคุณครูชื่ออะไรเหรอครับ ผมยังไม่รู้เลย
อ่ะเอ๊ะนี่ยังไม่รู้ชื่อครูอีกเหรอ
ครับ
ครูชื่อซาคาอินางิสะนะ
ครูนางิสาสินะครับ
เอ๊ะยามาดะเรียนอยู่โรงเรียนชื่อดังด้วยนะที่นั่นก็มีสอนพิเศษนี่ทำไมไม่ไปเรียนล่ะ
ที่นั่นเขาเก็บค่าสอนแพงนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะไปเรียน
งั้นเหรออืมตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วนะยามาดะคงไม่กลับบ้านเหรอ
ผมยังไม่อยากกลับบ้านหรอกครับ
เอ๊ะมีปัญหากับทางบ้านเหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่เบื่อนะ กลับไปก็ไม่มีอะไรให้ทำก็เลยไม่อยากกลับแค่นั้นเองนะครับ
งั้นเหรอแต่ว่าครูจะกลับแล้วนะ
จะกลับแล้วเหรอครับ
อืมครูมีงานต้องทำต่อน่ะเลยจะกลับไวหน่อยไม่อยากกลับหรอกนะอยากจะอยู่กับเด็กคนนี้นานๆเลยล่ะไม่น่าล่ะทำไมเดี๋ยวนี้เขาฮิตจีบเด็กจัง
เตรียมสอนสินะครับ
ใช่แล้วล่ะอ๋อจริงสิยามาดะเรียนเสร็จแล้วจะไปไหนเหรอ
จะไปหาแฟนนะครับ
แฟนเหรอเออมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
งั้นผมไม่กวนครูแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
จ้าไม่อยากให้ไปเลย เฮ้ยแต่เราก็ต้องทำงานต่อนี่นาเนาะอีกอย่างเด็กคนนั้นก็มีแฟนแล้วเนี่ยเสียดายจังอืมเสร็จงานแล้วเราไปไหนดีนะ
ขออนุญาตนะครับ
หืมยามาดะมีอะไรหรือเปล่า
ผมจะมาปรึกษาอาจารย์เรื่องหนึ่งนะครับ
เอ๊ะปรึกษาเรื่องอะไรเหรอ
ช่วงนี้ผมติดต่อแฟนไม่ได้เลย ชวนไปเดทก็โดนปฏิเสธ ผมควรจะทำยังไงดีครับ
อ๋อเรื่องแฟนสินะคิดยังไงมาปรึกษาเราเรื่องนี้เนี่ย
ครับ ผมควรจะทำยังไงดีอะ
เขาอาจจะไม่ว่างหรือเปล่า
มันเป็นแบบนี้หลายรอบแล้วครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงดีเลย
ไม่ต้องคิดมากนะ เป็นคนตรงๆสินะเนี่ย เข้ามาไม่คิดจะเกริ่นเรื่องสักนิดเลยเหรอ มาถึงก็เข้าประเด็นหลักเลย
ผมพยายามแล้วครับ
เขาอาจจะรังเกียจเราหรือเปล่าหรือเราไปทำอะไรให้เขาอ่ะ
เอ่อ เออคือผม
อะไรกันล่ะเนี่ย
เอ่ออ้ายสสวัสดีครับอาจารย์โกดะ
ยามาดะคิดจะมาจีบนางิสะงั้นเหรอ ข้ามรุ่นไปมั้ง
เปเปล่านะครับ
กลับบ้านไปอ่านหนังสือเถอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโกดาใจเย็นๆไม่ใช่แบบนั้นนะ
ผมไม่คิดอะไรแบบนั้นหรอกครับวางใจได้เลย
<sighs> คนอายุยี่สิบหกแบบฉันยังมาด่าคงไม่สนใจหรอก
ยี่สิบเจ็ดต่างหาก
ยี่สิบหกย่ะ
พรุ่งนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว
หนวกหูย่ะฉันอุตส่าห์จะลืมแล้วแท้ๆอะ
พรุ่งนี้ไปดื่มด้วยกันมั้ย
นี่ฉันก็ต้องไปรับนายอีกสินะ
พรุ่งนี้วันเกิดคุณครูนางิสะงั้นเหรอ
เอ๊ะมีคนส่งจดหมายมาเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้วันเกิดแฟนผม ผมอยากให้คุณครูนางิสะช่วยมาเลือกของขวัญให้หน่อยนะครับ จากยามาดะ
อืมแล้วของขวัญให้แฟนนั่นเหรอเฮ้ยก็ได้ก็ได้
จดหมายจากคุณครูนางิสะงั้นเหรอเนี่ย
งั้นนัดเจอกันหน้าห้างแล้วกันนะเดี๋ยวกูจะไปช่วยเลือกของขวัญให้จากนางิสะ
พรุ่งนี้สินะ ครูนางิสะไม่ได้บอกเวลานัดด้วยสิ งั้นไปประมาณแปดโมงก็ได้มั้ง คุณครูน่าจะไม่ไปเร็วมากกว่านั้นหรอกนะ
ยามาดะมารอครูนานไหม
ไม่นานหรอกครับ ผมก็เพิ่งมา
แล้ววันนี้จะมาซื้ออะไรงั้นเหรอ
ผมยังไม่รู้เลยครับ ก็เลยจะมาให้ครูช่วยเลือกหน่อยนะ
งั้นเหรองั้นเหรองั้นเข้าไปในห้างกันเถอะ
ครับ
ว้าวมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเลยเอาไงดีอะเนี่ยอยากได้อะ
ร้านเสื้อผ้าเหรอครับ
อืมอืมแฟนของนายเป็นคนชอบแต่งตัวไหมล่ะ
น่าจะชอบนะครับ เพราะว่าที่บ้านเธอมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย
งั้นยามาดะก็ลองไปเลือกสักตัวสิ
ให้ผมเลือกเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะลองไปเดินเดินเลือกเลือกดูนะ
ครับผม
ว้าวตัวนั้นสวยจังอยากได้อ่ะ ราคากี่บาทแล้วเนี่ย พนักงานคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
เออเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
เอ๊ะ
คุณครูครับ ผมหาเสื้อผ้าสวยๆไม่ได้เลยครับ
เอ่อเอ๊ะไม่มีตัวที่ถูกใจเลยเหรอ
ครับ เอ๋ ตัวนี้สวยจังเลยครับ ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
งั้นผมเอาตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
งั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปหยิบมาให้
เออเอาตัวนี้ไม่เลยไม่ได้หรอครับ
ตัวนี้เอาไว้โชว์ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะคุณลูกค้า เสื้อสวยเหมือนกันแน่นอน
งั้นก็ได้ครับ
รอสักครู่นะคะ
ครับ
อืมไม่นะฉันอยากได้อะแต่ไม่มีเงินเลยรอก่อนนะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญจ่ายเงินทางนี้เลยนะคะ
งั้นเราไปรอหน้าร้านดีกว่า
โล่งอกมากๆเลยฮะ ขอบคุณนะครับคุณครู
ไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ยอยากให้ยามาดะเลิกกับแฟนไวๆจัง
คุณครูนี่ตาถึงมากๆเลยนะครับเนี่ย เสื้อตัวนั้นสวยมากๆเลยครับ
แล้วนายคิดว่าการที่นายซื้อของขวัญให้แฟนเนี่ยจะทำให้เธอเปลี่ยนใจได้เหรอ
ผมแค่อยากให้เธอมีความสุขนะครับ
เขาคงไม่รักนายแล้วล่ะนะตัดใจซะเถอะ
ไม่ลองดูก็ไม่รู้หรอกนะครับ
งั้นนายก็ไปลองดูสิ
คุณครูบ้าที่สุดเลย
อย่ามาด่านั่นแหละบ้า
สุขสันต์วันเกิดนะ นางิสะ
อ๋อขอบคุณนะโกดะ เอ๊ะ เหล้าเหรอ
อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปีแล้วนี่ ลองกินดูบ้างสิ
ไม่อยากกินอ่ะนายคิดจะมอมเหล้าฉันใช่ไหม
ใจร้าย ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซะหน่อยนะ
อืม ป่านนี้ยามาดะคงจะคืนดีกับแฟนไปแล้วล่ะมั้ง เฮ้ย
สามสิบนาทีต่อมา
อืม
เมาเหรอเนี่ย
เฮ้ยอยากจะมีแฟนจริงเลย
งั้นมาเป็นแฟนกับผมสิ ผมชอบนางิสะมานานมากๆแล้วนะ
ฮะนายต้องล้อเล่นฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ
อยากให้เป็นจูบจากยามาดะจัง เพราะเรารักยามาดะมาก ยยามาดะ
คุณครู
ไม่ไม่ได้ไปหาแฟนเหรอ
ผมโดนหักอกมานะครับ ขขอโทษที่มารบกวนนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เอ๊ะวันนี้ยามาดะไม่มางั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะแต่จะว่าไปวันนี้เราไม่มีสอนพิเศษนี่นะ
คุณครูครับ
เอ๊ะเอ๊ะวันนี้ไม่มีเรียนนี่ยามาดะมาทำอะไรเหรอ
ผมมาหาคุณครูครับ
ฮะหาครู
คุณครูรู้อยู่แล้วสินะว่าผม
อกหักสินะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะยามาดะน่ะเป็นคนที่น่ารักต้องหาแฟนได้แน่นอน
แต่ถ้าผมชอบคุณครูล่ะครับ ผมจะสามารถเป็นแฟนกับคุณครูได้ไหมครับ
เอ๊ะ
พระ ผมขอโทษครับ
อืมไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ่อเอ๊ะ
อืมไม่ผิดหรอกนะถ้าเกิดจะเป็นแฟนกับครูน่ะ
งั้นแสดงว่า
ครูก็ชอบยามาดะนะ
งะงั้น
อืมเป็นแฟนกันนะยามาดะ
ค คำนั้นผมต้องเป็นคนพูดนะ
<laughs> เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายพูดแล้วนะ
ต ตกลงครับ
อายุไม่สำคัญแค่ว่าเรารักกันก็พอแล้วล่ะนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย